คู่เราเป็นคู่ที่รอคอยกันมานานมาก
ได้ดูเต็มๆแล้วนะ
ก็รู้สึกตื้นตันเนาะแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ครับ
ถามว่ากดดันไหมกดดันด้วย
ด้วย
เพราะด้วยความเป็นซีซั่นสองแล้วแบบเว้นระยะไปสองปีอะครับผมกว่าจะคืน
ครับผม
character อีกแล้วก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิมด้วย
จริงแล้วก็คือตอนซีซั่นหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยระดับระดับสูงเลยทีเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าซีซั่นสองเนี่ยที่กลายเป็นคู่ของเราแล้วก็เป็นดราม่าด้วย
อืม ใช่
จะประสบความสำเร็จได้ขนาดไหน
ถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังนะ
อืม
คาดหวัง
แต่คนค่อนข้างที่จะคาดหวังกับคู่เรามากๆ
เพราะว่า
เป็นที่พูดถึงมาก
เลยนะเออ
<laughs> คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องแบบเท่าซีซั่นหนึ่งนะผมรู้สึกอะ
อืม
กับเลิฟซีนนี่คือเป็นความคาดหวังของ
แปน
พี่ของคุณพี่อ๋อไม่ใช่
ขอบคุณพี่
ไม่ใช่ของแฟนๆว่าเออคู่เรามันจะหนักหน่วงขนาดไหนอย่างนี้
เอาจริงก็มีทุกคิว
โอ้มีแบบทุกพูดเลยทุกทุกคิวที่ไปถ่ายมามี love scene ทุกคิวเลย
อืม
เปื่อยมะเปื่อยมะ
ใช่ ไม่
แต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะอืม
อืม
อืม
ก็บางทีเราก็แบบดัดแปลงให้มันดูน่ารัก
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็พยายามขายภูมิกับตลอดว่าแบบเอ้ยทำอย่างนี้ก็น่ารักดีเนาะ
ขายยังไงขายยังไงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็แบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่เป็นผู้กำกับอ่ะมาขาย
อ่ะ
สม
อ่ะขาย
พี่แปน
สมมติสมมติ
แปนอยาก
อ่ะขาย
ในบทอะบอกว่าแบบว่าจูบแล้วก็ออกมาแล้วก็จูบอีกอะไรเงี้ยอะ
อ่า อืม ใช่ แล้วก็จะแบบเอ้ยแบบหอมแก้มหรือแบบทำอย่างนี้ไหม
เออแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนั้นแบบว่าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแบบด้วยแบบ
ใช่
อะไรกับกิริยาอื่นๆดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
สัมผัสเนื้อต้องตัวมากขึ้น
ใช่อย่างในซีซั่นหนึ่งก็จะเป็นแบบอย่างนี้แทนใช่
ใช่ใช่ ใช่ซีซั่นหนึ่งแต่ซีซั่นนี้ก็จะมีลูกเล่น
เยอะจูบจริงเยอะ
ไม่ถึงกระจุกจริงมาเพราะซีซั่นหนึ่ง
ก็ตลอดนะ
มีมีมีครับ
ตลอด
ใน part ของแปนที่ต้องลดความอ้วนที่ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมมันเหนื่อยไหม
เราคุณลดความอ้วนเหรอ
ตอนแรกไม่
ทำไมดูหน้าเราตกใจมากเลยมี
ตอนแรกตอนโควิดอ่ะจะมีช่วงที่ผมออกกำลังกายอยู่
ไม่ผมผมไม่รู้ว่าเขาลดความอ้วน ใช่ใช่ใช่
แต่พอเจอพี่เมย์ปุ๊บก็แบบอุ้ยพี่เมย์
เพิ่มแก้มแบบ
proud มากเลยผมเล่นกล้ามมาพี่ไม่ต้องการกล้ามจากแขนนะพี่ต้องการแก้มก็ไป search เลยถามเพื่อนทำยังไงให้มีแก้มกินตอนกลางคืนผมก็ซัดเลยตอนกลางคืนกินกินปรากฏว่ากรดไหลย้อน
แมวที่บ้าน เอาใช่เหรอ
กลายเป็นคนละอย่างกินแล้วนอนอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ก็มามาอยู่มาอยู่ช่วงนี้
คือคือพี่เมย์บอกว่าแฟนต้องไป
อืม
ใช่เพราะตัวละครแคนเขาเป็นคนที่แบบกินเยอะแล้วมีแก้มแบบ
ว่ามีแก้ม
อ่าใช่ใช่เขาต้องเป็นแบบแก้มมีแก้ม
พอซีซั่นหนึ่งแก้มใหญ่มาก
เออ
มีแก้ม
ใช่
แล้วคือตอนนี้เท่ากับเดิมปะที่ซีซั่นหนึ่งที่เขา
ไม่งั้นพี่ อ่ะ
ก็ไม่เท่าแต่ว่าก็เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ต้องการ เออ
อ่ะพี่ถามในโปสเตอร์นี่คือถ่ายตอนไหนโปสเตอร์แก้มเนี่ย
ใช่ครับผม
ประมาณ
หลังหลังโควิด
แสดงว่าตอนนั้นก็คือแก้มป่องเหรอ
หลังเอ้ยหลังโควิดหลังโควิดนิดนึงหลังโควิด
ใช่
แปลว่าตอนนั้น
นิดนึง
อ๋อนี่คือช่วงแก้มป่องแล้วสิ
ใช่ครับช่วงหลังเจอพี่เมย์แล้วครับ
น่าจะเป็นช่วงกดไหลย้อน
พอช่วงเจอพี่เมย์ก็คือช่วง casting ตัวละครใหม่
อืม
แล้วกดไหลย้อนหายยัง
เนี่ยตันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
จะบ้าเหรอ
เพราะว่ากินมากินมาเมื่อกี้
เป็นการลงทุนมากเลยนะเป็นการลงทุนเลยนะ
เรา เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกรดไหลย้อน
เออ
ใช่ครับแต่พอเป็นกรดไหลย้อนปุ๊บก็ก็ตอนนี้เป็นเซียนละนอนตะแคงขวาช่วยได้นอนหมอนสูงๆช่วยได้
อ๋อ
ชอบการที่ศึกษามาทุกอย่าง
ใช่ใช่
ดูเราลงทุนเพื่อแฟนคลับมากเลยนะ
ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นกรดไหลย้อนด้วยเราไม่เคยเป็นไง
เออ
search Google เลย โอ้มะเร็งเอ้ยอะไรเอ้ยเต็มไปหมดเลย
คือตอนแรกอาการมันเป็นยังไงเอออาการเป็นยังไงมันไปถึง
อ่ะอาการอาการเป็นไงอาการเป็นไง
ตอนแรกมันหายใจพอมันนอนปุ๊บ
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว
ขึ้นคอไหม
มันหายใจไม่ออกมันหายใจไม่ออกมันแน่นแล้วก็แบบเหมือนเราต้องบังคับให้หายใจตลอดเวลาคิดตอนนั้น panic ว่าแบบจะตายแล้ววะ <laughs> ไม่กล้านอนไม่กล้านอนเพราะกลัวนอนแล้วมันไม่หายใจเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเราต้องบังคับการหายใจตลอดเวลา
อ่า
ก็เลย search Google แล้วพอแบบเขาบอกให้นอนตะแคงขวาก็ลองดูลองปุ๊บ
ดีไหม
ดีขึ้นแต่ก็ไม่มาก
เออ เออ
จนแบบ panic จนมันหลับไปเองอะ
อ่า
อืม
ตื่นขึ้นมาปรึกษาแม่ครับเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ
แม่ก็เลยยื่นนี่ให้ยาซองยาที่เป็นซองอะ
อยาก
เออ
อืม
คือดีขึ้น
อืมจิตตกไปพักหนึ่งเนาะ
ตกทั้งคืนเลยกลัวตาย
เออ
เออโอ้ยเริ่มเป็นคนเดียวแล้วนะโสดแล้วนะ
<laughs> มี
เดี๋ยวนะคือเราเลือก search Google ไม่ไปหาหมอ
ไม่หาหมอแล้วเออ
พี่ตอนนั้นมันดึกแล้วผมนอนก็สี่ห้าทุ่มกว่า
ไม่อีกวันนึงก็มีโอกาสจะไปหาหมอ
ก็ยังไม่ตื่นไง
พยาบาลเปิดยี่สิบ
ใช่ยังใช่
ก็ต้องนอนให้ได้คืนนั้นก่อน
ใช
อืม่มีไปปรึกษามินบ้างไหมคะว่าเป็นอะไรดี
เอ้ยเอาจริงผมผมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมเพิ่งรู้
ใช่เรื่องพวกเนี้ยผมอาย
อ่ะ
ดูเดี๋ยวดูไม่เจ๋งดูไม่ cool
เพราะเพราะเราดูเพราะเราดูเป็นพี่เราดู
เออ
ใช่เดี๋ยวจะแบบพี่แปมพี่เป็นอะไรมันคือกดไหลย้อนพี่จะ
เออ
panic ทำไมอะ
เออ